สวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ วันนี้แอดมินจะนำเรื่องเล่าของเสือสมิงที่ออกมาฆ่าและกินคนไปหลายชีวิต เป็นสาเหตุให้เหล่านายพรานต้องออกตามล่าสังหารมัน แต่พวกเขาต้องพบเข้ากับอาถรรพ์ของเสือสมิง ที่ เอฟ ซี จะได้รับฟังกันต่อไปจากนี้นะครับ ในนิยายเรื่องพรานหาญปราบสมิง บทประพันธ์โดยอาจารย์สองสิงหาแอดมินขอขอบพระคุณมาในณโอกาสนี้ด้วยครับ หาก เอฟ ซี ชื่นชอบคลิปนี้ แอดมินฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องเล่าสนุกๆจากทางช่องได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ หลายสิบปีก่อน พงไพรดกทึบน่ากลัว สมทุมพุ่มพลึกต่างสงบนิ่งไม่ไหวติง ดงสาบเสือส่งกลิ่นตลบอบอวน ดอกที่แก่ปลิวกระจายไปในอากาศ เป็นสีขาวฟูฟ่องดังใยฝ้ายใยไหม บัดนี้กลุ่มคนนำทีมด้วยพรานหาญ นายเควิน ชาวต่างชาติที่เข้ามาในฐานะนักธุรกิจติดต่อค้าขายกับชาวบ้าน และพ่อเลี้ยงสมบูรณ์ผู้มีอิทธิพลในกลุ่มลุ่มแม่น้ำยม ต่างกำลังเดินติดตามกันมาพร้อมกับคนงานในปางไม้ของพ่อเลี้ยง เพื่อติดตามเสือโคร่งตัวหนึ่ง ที่เข้าไปกัดคนงานถึงในหมู่บ้าน บัดนี้เสือโคร่งตัวนั้นหลบหลีกปลีกตัวเข้ามาหลบซ่อนในดงสาบเสือที่ออกเต็มทุ่ง สลับกับต้นจามจุลีหรือคนในพื้นที่เรียกกันว่าต้นฉำฉา ทั้งคนงานทั้งนายพรานและนายจ้างต่างมีอาวุธครบมือ ข้าว่ามันจะต้องหลบอยู่ในดงตรงหน้านี่แน่ๆ พรานหาญหันไปบอกนายห้างฝรั่งและพ่อเลี้ยง เมื่อเช้าฉันเห็นมันขย่ำคนงาน ตัวมันใหญ่มาก นายเควินพูดภาษาไทยได้ แต่บางคำก็ยังไม่ชัดเสียทีเดียว แต่ก็พอสื่อสารกับคนในพื้นที่ได้ระดับหนึ่ง ตามอย่างของคนต่างชาติที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนานหลายปี นายเควินเข้ามาทำธุรกิจที่ประเทศไทย โดยเฉพาะในแถบภาคเหนือของประเทศ ไล่ไปไกลจนถึงเมืองเชียงตุงได้มาเกือบสิบกว่าปีแล้ว เขาเป็นหูเป็นตาให้กับนายจ้างที่ว่าจ้างเขาอีกต่อหนึ่ง ตัวของเขาเองเข้าไปคลุกคลีกับชาวบ้านจนสนิทสนม และพูดจาสื่อสารกับชาวบ้านได้อย่างเป็นกันเอง จนชาวบ้านไว้วางใจและให้ความเคารพนับถือในฐานะคนที่ให้ความรู้ในเรื่องการแพทย์และการศึกษา ชาวบ้านรวมไปถึงพรานหาญมักเรียกนายเควินว่านายห้างฝรั่ง แม้กระทั่งพ่อเลี้ยงสมบูรณ์เองที่มักเรียกเช่นนั้น และด้วยการทำธุรกิจร่วมกันได้ผลประโยชน์จากนายห้างฝรั่งคนนี้มากพอสมควร พ่อเลี้ยงจึงถึงขนาดเกรงใจชาวต่างชาติคนนี้ด้วยซ้ำ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เกิดขึ้นเมื่อหลายวันก่อน ได้มีเสือโคร่งขนาดใหญ่เข้ามากัดชาวบ้านในหมู่บ้านห้วยน้ำหยด โดยเฉพาะกลุ่มคนงานจากปางไม้ของพ่อเลี้ยงสมบูรณ์ ชาวบ้านตายไปแล้วสิบกว่าคน เชื่อกันว่ามันเป็นเสือผี เพราะมีความว่องไวราวกับลมพัด เหยื่อคนใดเมื่อได้พบเจอกับมัน ก็มักจะถูกขย่ำหัวสมองจนแตกละเอียด บางคนแทบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเมื่อถูกจู่โจม พ่อเลี้ยงสมบูรณ์เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้ปรึกษากับนายห้างฝรั่ง จนได้ความว่าสมควรกำจัดเสือตัวนี้เสีย ไม่อย่างนั้นชาวบ้านจะเดือดร้อนอย่างไม่มีวันสิ้นสุด พ่อเลี้ยงให้คนไปตามพรานหาญมาในวันนี้ พร้อมกับประชุมวางแผนการจัดการกับเสือร้าย โดยจะใช้วิธีล้อมวงและต้อนเสือให้จนมุม ก่อนจะช่วยกันลุมยิงไม่ให้มันมาทำร้ายใครได้อีก กระทั่งช่วงเช้าของวันนี้ หลังจากแบ่งงานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกำลังจะออกติดตามหาเสือตัวนั้น จู่ๆมันก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับฆ่าชาวบ้านคนหนึ่งไปต่อหน้าต่อตาของนายเควิน มันน่ากลัวมาก คนที่เห็นเหตุการณ์ต่างให้ความเห็นเช่นนั้น ไม่เคยมีครั้งไหนที่ชาวบ้านจะได้พบกับเสือร้ายตัวนี้ที่มันตัวใหญ่โตผิดปกติ ความที่ไปไหนมาไหนว่องไวทำให้พวกเขาเชื่อว่ามันจะต้องเป็นเสือผี หรือไม่อย่างนั้นมันก็คือเสือสมิง เวลานี้บ่ายคล้อยไปมากแล้ว พวกเขาทั้งกลุ่มราวยี่สิบคน ต่างล้อมวงต้อนเสือจนมาถึงทุ่งสาบเสือแห่งนี้ พรานหาญสอดสายตามองหา แต่จนแล้วจนรอดท้องทุ่งตรงหน้ากลับนิ่งงันไม่ไหวติง วันนี้เราจะต้องจับมันให้ได้ นายเควินหันไปบอกพ่อเลี้ยง ถ้าปล่อยมันไป มันอาจจะกลับมาทำร้ายพวกเราได้ในวันหนึ่ง ข้าเองก็จะไม่ปล่อยมันไปเด็ดขาด พรานหาญบอกก่อนจะส่งสัญญาณให้คนอื่นๆหยุด ท้องทุ่งแห้งแล้งตรงหน้านิ่งสงบไม่ไหวติง แม้แต่ลมเองก็นิ่งงันราวกับถูกสาป พุ่มไม้หนึ่งสายไหว มันไม่ได้ลอดพ้นไปจากสายตาของพรานหาญ เขาจึงส่งสัญญาณให้คนงานและชาวบ้านที่มาช่วยกัน ค่อยๆอ้อมไปทั้งปีกซ้ายและปีกขวา เพื่อปิดล้อมมันเอาไว้ แน่แล้วเสือจะต้องอยู่ตรงนั้น ทว่าในช่วงจังหวะหนึ่ง ชาวบ้านที่อ้อมไปทางขวามือ พากันร้องลั่นอย่างตกใจ ก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้นอย่างหูดับตับไหม้ พร้อมๆกับเสียงเสือที่ร้องคำรามดังโหก ปะปนมากับเสียงร้องโอดโอยของกลุ่มชาวบ้าน พรานมันอยู่ตรงนั้น พ่อเลี้ยงสมบูรณ์บอกพรานหาญก่อนจะเล็งฝีเท้าไปทางนั้นอย่างทันที ชายชาวบ้านที่เป็นเหยื่อพวกเขาเห็นอย่างจะจะตาว่าเสือโคร่งได้กระโดดขึ้นควบล่างแล้วงับเข้าที่ก้านคอสะบัดทีเดียวหลอดลมหลุดออกมาทั้งยวง เสือดุร้ายกัดขย่ำชายเคราะห์ร้ายกำลังจะหันมาจัดการอีกคนพรานหาญก็ได้ยิงสกัดเอาไว้มันจึงหยุดชะงักแล้วเพ่นหายเข้าไปทางพุ่มสาบเสืออีกฝั่งหนึ่งอย่างทันที พ่อเลี้ยงไอ้เอี้ยงตายแล้วคนงานที่ไปทางเดียวกับไอ้เอี้ยงร้องบอกด้วยน้ำเสียงสั่นหวาดกลัวใบหน้าถอดสีมันเห็นอย่างชัดเจนเมื่อเสือควบกัดเพื่อนของมันอย่างโหดเหี้ยมที่สุด โธ่ไอ้เอี้ยง พ่อเลี้ยงน้ำตาไหลเมื่อพบว่าลูกน้องคนสนิทได้กลายสภาพไปเป็นเพียงศพที่นอนเบิกตาจมกองเลือดเท่านั้น เอ็งรีบไปตามคนมาช่วยกันหามศพไอ้เอี้ยงกลับเข้าหมู่บ้านส่วนที่เหลือตามข้ากับพรานหาญไปวันนี้ข้าจะเด็ดหัวเสือผีตัวนั้นให้ได้ พรานหาญและนายเควินวิ่งตามเสือไปพร้อมกับชาวบ้านจำนวนหนึ่งหลังจากสั่งการคนงานแล้วพ่อเลี้ยงสมบูรณ์จึงรีบตามไปอย่างทันที เสียงปืนยังดังสนั่นสถานไปทั่วทั้งลาวไพรพร้อมๆกับเสียงเสือที่คำรามดังโหก นายพรานยิงได้หลังเสือที่วิ่งปราดหายไปอย่างว่องไว บะมันเร็วมากเร็วกว่าที่ข้าคิดไว้จริงๆนายพรานเอ่ยขึ้น ระวังตัวด้วยนะพรานฉันไม่อยากให้มีใครตายอีกนายห้างฝรั่งเตือนแล้วหันไปบอกกับคนงานปางไม้และชาวบ้านคนอื่นๆระวังตัวกันด้วยเสือมันไวพวกคุณจะต้องหูไวตาไวไม่งั้นตายลูกเดียว ทุกคนต่างพยักหน้าเข้าใจแม้ว่าจะหวาดกลัวกับความว่องไวฉากตัวหลบไปมาราวกับล่องหนได้แต่ด้วยบรรดาญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายต้องกลายเป็นเหยื่อของเสือตัวนี้พวกเขาจึงทำใจสู้เพื่อที่จะกำจัดมันให้ได้ หากปล่อยเอาไว้มีหวังถูกเสือฆ่าตายกันจนหมดหมู่บ้านแน่ๆข้าได้ยินเสียงมันไปทางนั้นพรานหาญว่าแล้วก็ชักปืนมั่น สถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นทุกขณะเมื่อพวกเขาเข้าใกล้เสือไปเรื่อยๆในขณะที่ดวงตะวันก็เริ่มเคลื่อนคล้อยลอยลาแสงไปมากแล้ว เสือยังจัดการไม่ได้แถมบัดนี้ไอ้เอี้ยงก็ยังมาถูกฆ่าอีกด้วย ทันไหมพรานพ่อเลี้ยงสมบูรณ์ตามมาทันก่อนจะถามด้วยน้ำเสียงที่ร้อนรน มันอยู่ข้างหน้าโน้นพรานหาญบอกแล้วชี้ไปยังพุ่มพลึกที่ดกหนาเต็มไปด้วยบรรดาหญ้าคาและพงสาบเสืออีกทั้งยังมีอุปสรรคเรื่องเวลาที่กระชั้นถี่เข้ามาเรื่อยๆแล้ว ระวังตัวด้วยนะพราน พ่อเลี้ยงบอกแล้วหันไปทางลูกน้องคนอื่นๆบอกด้วยถ้อยคำที่ห่วงใยพวกเอ็งด้วยข้าห้ามไม่ให้ใครตายเด็ดขาด ทุกคนพยักหน้ารับทราบส่วนหนึ่งรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของพ่อเลี้ยงสมบูรณ์ จะว่าไปพ่อเลี้ยงก็เป็นที่รักของชาวบ้านอยู่ไม่น้อยแม้ว่าจะทำธุรกิจค้าไม้และมีเงินทองมากมายแต่พ่อเลี้ยงไม่เคยละทิ้งชาวบ้านยังให้มาช่วยงานให้ค่าจ้างรางวัลใครที่ขัดสนหากเข้าหาพ่อเลี้ยงแกมักจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือทุกครั้ง คราวนี้ก็เช่นกันเสือเข้าขบกัดชาวบ้านตายไปแล้วหลายสิบคนซึ่งคนตายในหมู่บ้านส่วนหนึ่งนั้นก็คือลูกน้องในปางไม้ของแกจะละทิ้งทำเฉยเสียก็ได้แต่ด้วยความห่วงใยชาวบ้านนั่นเองพ่อเลี้ยงจึงได้ปรึกษากับนายห้างฝรั่งแล้วตามพรานหาญมาจัดการกับเสือตัวนี้ ลมทิศเหนือโบกโชยมาบางเบากลายเป็นอุปสรรคที่ไม่อาจได้กลิ่นเสือเพราะมันอยู่ใต้ลมและไม่รู้ว่าบัดนี้มันซุ่มอยู่ตรงใต้ต้นสาบเสือหรือดงหญ้าคากอไหนสักแห่ง หากลมพัดมาทางทิศใต้ยังเพียงพอที่จะทำให้รู้ว่ามันอยู่ตรงจุดไหนได้ กระทั่งเวลาผ่านไปคนอื่นๆต่างนิ่งเงียบรอฟังคำสั่งของพรานหาญอีกทีหนึ่งก่อนจะผวาตัวเยือกเมื่อจู่ๆเสือขนาดใหญ่ตัวนั้นกลับทะลึ่งโผล่ตัวออกมายืนจังก้าระหว่างต้นจามจุลี มันส่งเสียงร้องคำรามลั่น ดวงตาของมันคมปราบประหนึ่งว่าภายในดวงตานั้นมีแสงเพลิงฉายแวววับอยู่ในนั้น แน่แล้วมันเป็นเสือผีชาวบ้านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน เสือธรรมดาที่ไหนจะมีหน้าตาท่าทางดุร้ายออกป่านนั้น ข้าจะจัดการมันเองพรานหาญว่าพลางยกปืนขึ้นแล้วยิงไปยังมันอย่างทันที เสียงปืนหลายนัดดังสนั่นสะท้านไปทั่วทั้งราวไพรปะปนไปกับเสียงเสือที่คำรามดังโฮก เสือขนาดใหญ่เบี่ยงกายวูบหลบลาวได้กับล่วงรู้ในความว่องไวของคมกระสุนมันฉากตัวหลบไปมาก่อนจะวิ่งหายเข้าพงพลึกไปอีกครั้งหนึ่ง ตามเร็ว นายพรานว่าแล้วก็วิ่งตามไปนายเควินพ่อเลี้ยงสมบูรณ์และคนอื่นๆต่างวิ่งตามกันเป็นพรวนห่างไปราวสองร้อยเมตรเท่านั้นยังเห็นหลังของมันไวๆฉากตัวหลบไปมาอย่างคล่องแคล่วแล้วย้ายหลบหายไปกับตา มันหายไปแล้ว นายฝรั่งเอ่ยรู้สึกเสียดายที่บัดนี้เสือวิ่งหนีเข้าป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และบรรดาหินก้อนน้อยก้อนใหญ่อันจะเป็นอุปสรรคในครั้งนี้อย่างสุดๆรีบตามไปเร็ววันนี้ข้าจะต้องเด็ดหัวมันให้ได้นายพรานวิ่งนำในขณะที่คนอื่นๆตามไปอย่างระมัดระวังเป็นที่สุด ดูท่ามันจะไปทางถ้ำปูนนะพรานพ่อเลี้ยงสมบูรณ์บอกระหว่างที่รีบวิ่งตามนายพรานไป คนอื่นๆต่างลุ้นระทึกไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะความมืดได้เริ่มโรยตัวลงมาอย่างรวดเร็วในเวลาไม่ถึงสิบห้านาทีพรานหาญจึงทันเห็นว่าเสือวิ่งผลุบหายเข้าไปในถ้ำปูนแล้วในเวลานี้ มันเข้าไปในถ้ำแล้ว ทุกคนวิ่งตามมาหยุดตรงหน้าปากถ้ำพรานหาญสั่งให้คนงานเตรียมฟืนและคบไฟทุกคนต่างเฝ้ารอเวลาอย่างใจเย็นถึงอย่างไรเสือมันจะต้องเข้าไปจนมุมอยู่ในถ้ำและวินาทีปลิดชีพคงจะเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้านี้แล้ว ทุกคนต่างเตรียมไม้ทำคบไฟบางส่วนก่อกองไฟอยู่ตรงหน้าถ้ำทำให้พื้นที่บริเวณนั้นสว่างให้มากที่สุดหากมันหลุดออกมาจากถ้ำจะได้ช่วยกันลุมล้อมยิงไม่ให้มันหนีไปไหนได้อีก นายฝรั่งข้าไม่อยากให้เข้าไปมันอันตรายให้นายห้างรออยู่กับชาวบ้านข้างนอกนี่ถ้ามันสวนออกมาให้ระดมยิงอย่าให้มันหนีรอดไปได้ รับทราบนายเควินพยักหน้าเข้าใจแล้วนิ่งฟังคำของพรานหาญต่อ พ่อเลี้ยงกับไอ้มั่นไอ้มีตามข้าเข้าไปข้างในวันนี้แหละข้าจะฆ่าเสือเอาเลือดมันมาล้างศพชาวบ้านทุกคนให้ได้ หลังตะเตรียมและวางแผนเรียบร้อยแล้วพรานหาญจึงนำเข้าไปในถ้ำปูน ในคณะพ่อเลี้ยงต่างลุ้นระทึกที่ต้องเข้าไปล้มเสือถึงในถ้ำ เชื่อว่าเสือจนมุมมันคงไม่ยอมให้ฆ่าได้ง่ายๆอย่างเด็ดขาด ในขณะนายห้างเควินได้จัดการวางแผนร่วมกับชาวบ้านวางกำลังเป็นจุดๆหากเสือโผล่ออกมาจะได้จัดการมันชนิดไม่ให้หลบหนีไปไหนได้อีกต่อไป ภายในถ้ำเย็นเยียบมีหินงอกหินย้อยอยู่มากมายเส้นทางเข้าถ้ำลึกเข้าไปราวหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็จะเป็นห้องโถงถ้ำขนาดใหญ่เป็นถ้ำหินปูนและมีทางเข้าออกเพียงทางเดียวพรานหาญจึงแน่ใจว่าเสือที่หลบเข้าไปในถ้ำจะต้องถูกสังหารในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ถ้ำไม่มีทางออกอื่นนอกจากทางที่เข้ามาไม่รู้ว่าเสือมันรู้หรือเปล่าว่าภายในถ้ำเป็นถ้ำตันไม่มีทางไปทางไหนอีกต่อไปแล้ว เมื่อมนุษย์ดักรอที่หน้าปากถ้ำและมีมัจจุราชอีกสี่คนอาวุธครบมือได้ติดตามเข้ามานั่นจึงไม่มีวิธีอื่นนอกจากหันหน้าเข้ามาต่อสู้ ภายในโถงถ้ำกว้างขวางปลายปล่องสูงขึ้นไปเต็มไปด้วยต้นไม้แคร่แกร่นแน่นอนหากไม่มีปีกเสือคงไม่อาจออกจากถ้ำแห่งนี้ได้ พรานหาญพ่อเลี้ยงสมบูรณ์และไอ้มีไอ้มั่นตามมาถึงในเวลาต่อมาพบว่ามันยืนจังก้าอยู่เหนือก้อนหินขนาดใหญ่ดวงตาของมันสะท้อนแสงไฟอยู่อย่างน่ากลัวพอเห็นมนุษย์ตามเข้ามามันจึงแยกเขี้ยวแล้วเงยหน้าขึ้นร้องข่มขวัญเสียงดังลั่น มันตั้งท่าเตรียมพร้อมหากมนุษย์เข้ามาในระยะใกล้คงได้กลายเป็นเหยื่อของมันแน่พรานหาญให้ไอ้มีไอ้มั่นดักรออยู่ตรงทางออกส่วนพรานเดินนำเข้าไปพลางยกปืนขึ้นแล้วยิงอย่างทันที คมกระสุนผ่านร่างของเสือไปอย่างหวุดหวิดมันว่องไวฉากตัวหลบได้อย่างไม่มีกระสุนนัดใดเฉียดกายได้เสียงมันร้องคำรามดังโฮกคราวนี้มันพุ่งเข้ามาอีกนายพรานและพ่อเลี้ยงต่างเบี่ยงกายหลบไปคนละทิศละทางเสือราวกับจะรู้ว่ามันไม่มีทางออกใดนอกจากทางที่เข้ามาจึงพยายามตีฝ่าวงล้อมออกไป ทว่าไอ้มีกับไอ้มั่นต่างระดมยิงอย่างชนิดไม่ยอมหวาดกลัวมีนัดหนึ่งเจาะเข้ากลางหลังของเสือมันชะงักค้างแล้วร้องลั่นอย่างตกใจ มันเสียหลักไปครู่หนึ่งก่อนจะหันไปทางพ่อเลี้ยงสมบูรณ์แต่เวลานั้นพรานหาญจึงตามเข้าไปขวางแล้วยิงปืนอีกครั้งอย่างแม่นยำคราวนี้ไม่พลาดคมกระสุนเจาะเข้าตรงขาหน้าของมันจนเลือดโชกเสือชะงักงอขาหน้าซ้ายลงแต่ครู่เดียวก็พยายามยันกายลุกขึ้นมาอีกจนได้พรานหาญเห็นว่ามันยังไม่ล้มง่ายๆจึงบรรจุลูกกระสุนชุดใหม่แล้วยิงเข้าหามันอีกครั้ง ทว่ากระสุนชุดนั้นกลับพุ่งไปเจาะติดผนังถ้ำเพราะเสือมันเบี่ยงกายหลบไปได้ก่อนที่มันจะพุ่งไปยืนตรงจุดเดิมหมายเพื่อที่จะตั้งหลัก พรานมันไม่ยอมง่ายๆพ่อเลี้ยงถามด้วยน้ำเสียงปนหอบลุ้นระทึกไปกับเหตุการณ์ที่ใกล้ตัวเหลือเกิน ความเป็นความตายลอยวนเวียนอยู่ตรงหน้านี้เองนี่หากว่าเขาพลาดคงได้กลายเป็นศพเหมือนชาวบ้านคนอื่นๆเป็นแน่ พ่อเลี้ยงคอยระวังตัวด้วยเวลานี้มันเป็นเสือจนตรอกแล้วมันจะดุร้ายมากกว่าเดิม พรานก็ด้วยนะอย่าประมาทเด็ดขาด ระหว่างนั้นมันเหมือนจะไม่ยอมปล่อยให้เวลาผ่านไปได้โดยง่ายและถ้าหากปล่อยเอาไว้ชีวิตของมันคงจะหมดลงในไม่ช้านี้แน่ แม้จะรู้ว่าไม่มีหนทางไปแต่มันกลับพยายามดึงดันจะไปให้ได้ ในร่างกายของมันยังคงโชกไปด้วยเลือดที่ไหลออกมาอย่างไม่หยุดกลิ่นคาวยิ่งฉุนรุนแรงดวงตาของมันคมปลาบ มันคงจะเจ็บมากมายพอสมควรเพราะตามร่างกายถูกคมกระสุนเจาะเข้าฝังในเนื้อหนังล้าวลึกสะท้านไปถึงภายใน ขาหน้าสั่นพยายามจะทรงตัวอยู่ในขณะที่ร่างกายบาดเจ็บ มันแยกเขี้ยวโกรธแค้นก่อนจะดีดตัวกระโจนเข้าหาพรานหาญในเวลานั้น เสียงโหกหึ่มนายพรานที่ตั้งท่ารออยู่แล้วจึงกระดิกนิ้วลั่นไกอย่างทันทีทันใด เสียงปืนหลายนัดดังสะท้านสะท้อนพร้อมๆกับเสียงเสือที่คำรามดังโห่ก้องถ้ำพร้อมกับร่างของมันที่ชะงักค้างกลางอากาศแล้วหล่นตุ๊บลงบนพื้นดวงตาเหลือกค้าง มันพยายามตะกายลุกแต่ด้วยแรงคมของมัจจุราชกลับทำให้มันไม่อาจลุกขึ้นมาได้อีกต่อไป เหือกสุดท้ายของชีวิตมันพยายามหอบเอาลมเข้าปอดให้มากที่สุดทว่าเลือดกลับสวนออกมาชนิดนองฉานน่ากลัวครู่เดียวมันได้ถึงแน่นิ่งไป พรานหาญระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอกที่สามารถจัดการกับมันได้อย่างอยู่หมัด ไอ้มีกับไอ้มั่นต่างตามมาดูความใหญ่โตของมันทั้งตะลึงและคนหวาดกลัว เสืออะไรตัวใหญ่พอๆกับหมาแกลบเลยพ่อเลี้ยงสมบูรณ์เอ่ยก่อนจะผวาเยือกเมื่อจู่ๆกลับได้ยินเสียงร้องของเสือดังสวนขึ้นมา ระวังตัวด้วยพรานหาญยกมือขึ้นกันพ่อเลี้ยงให้ถอยออกห่างในขณะที่ไอ้มีกับไอ้มั่นถอยออกไปอีกด้านหนึ่ง บัดดลนั้นเกิดความเคลื่อนไหวขึ้นบนร่างที่โชกเลือดก่อนที่จะมีแสงสว่างวาบสีเหลืองขึ้นแล้วปรากฏเป็นรูปร่างของเสือเป็นเงาลางๆลอยขึ้นเหนือร่างของเสือโคร่งที่นอนจมกองเลือดอยู่ นี่มันอะไรกันพรานนั่นอะไร วิญญาณเสือผี พรานหาญว่าแล้วยกปืนขึ้นประทับพลางสวดท่องคาถากำกับไอ้มีไอ้มั่นหลบไป เงาวิญญาณเสือลอยพุ่งเข้าขบกัดก้านคอไอ้มีไอ้มั่นเพียงพริบตาเดียวทั้งสองคนก็ลงไปนอนจมกองเลือด มันหันมามองพรานหาญด้วยสีหน้าอาฆาตก่อนจะลอยพุ่งหวือสวนออกไปทางนอกถ้ำ เสียงเสือที่เงียบไปพร้อมกับเสียงปืนที่ดังขึ้นอีกครั้งเมื่อคนข้างนอกคิดว่ามันคงถูกกำจัดแล้วทว่าไม่ใช่ เพราะว่าบัดนี้มันได้โหยร้องขึ้นอีกครั้งและดูเหมือนว่ากำลังจะออกมาทางปากถ้ำนั่นเอง ทุกคนระวังตัวด้วยมันออกมาแล้ว นายห้างฝรั่งบอกชาวบ้านให้เตรียมพร้อมในขณะที่เขาจดจ่อปากกระบอกปืนไปอย่างมาดหมาย เสียงเสือคำรามดังโฮกเสียงกึกก้องกระทึกประหนึ่งน้ำป่าที่ไหลหลั่งออกมาจากในถ้ำทุกคนต่างเตรียมพร้อมพลางลุ้นระทึกเสียงเสือที่ดังขึ้นเหมือนจะรุนแรงมากกว่าเดิม ไม่รู้ว่าพรานหาญพ่อเลี้ยงสมบูรณ์และไอ้หมีไอ้มั่นจะเป็นอย่างไรบ้างถึงทำให้บัดนี้เสือร้ายตัวนั้นหลุดลอดออกมาได้ทั้งที่ทางเข้าออกมีเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ในขณะเดียวกันเบื้องนอกลมก็พัดโหมรุนแรงไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร อากาศวิปริตแปรปรวนแปลกประหลาดอย่างสุดแสนครู่เดียวนั้นคนแรกที่จ่อรออยู่หน้าถ้ำก็ร้องลั่นเฮ้ยนี่มันอะไรวะ แสงสีเหลืองลอยโฉบไปมาเงาล่างประกอบกันเป็นร่างเสือไม่ใช่เสือที่มีชีวิตหากแต่เป็นวิญญาณเสือที่ดุร้ายน่ากลัว มันกระโจนเข้าควบคนแรกแล้วขบกัดจนร่างกายขาดเป็นชิ้นๆในขณะคนอื่นๆต่างหวาดผวาแต่กระนั้นก็ยังร่วมกันยิงอย่างหูหลับตับไม่ โอ้พระเจ้านี่มันอะไรกัน นายเควินร้องเสียงดังเมื่อมีเงาสีเหลืองรูปร่างคล้ายเสือลอยออกมาจากปากทางเข้าถ้ำแล้วเข้าทำร้ายชาวบ้านชนิดว่องไวยิ่งกว่าลมพัด ยิ่งบรรยากาศโดยรอบยิ่งน่ากลัวเป็นหลายเท่าพันเท่าลมพัดรุนแรงน่ากลัวก่อนที่นายเควินจะเห็นว่าวิญญาณเสือตัวนั้นได้พุ่งหวือมาทางตน โอ้พระเจ้าไม่นะนายห้างฝรั่งที่อยู่ในอาการตกใจพูดขึ้นพลางยกปืนยิงแต่ช้าไปเสียแล้วคมกระสุนมิอาจทำร้ายมันได้ได้แค่พุ่งหายเข้าไปในโพรงพลึกเท่านั้น ในขณะที่วิญญาณเสือได้พุ่งเข้าถึงตัวของนายเควินก่อนจะควบร่างของนายห้างฝรั่งล้มลงไปกับพื้น มันอ้าปากกว้างก่อนจะงับเข้าการคอแล้วสะบัดครู่เดียวหัวของนายเควินก็หลุดปลิวออกจากลำตัวสิ้นลมหายใจอย่างทันทีทันใด วินาทีนั้นพรานหารและพ่อเลี้ยงสมบูรณ์ตามมาถึงยังทันเห็นภาพวาระสุดท้ายของนายห้างฝรั่งผู้โอบอ้อมอารีบ้าที่สุดมันฆ่านายห้างฝรั่งพ่อเลี้ยงสมบูรณ์สบถเสียงดังลั่น มันเป็นเสือผีใครก็ทำอะไรมันไม่ได้หากมันใช้คาถากำกับ พรานหารยกปืนขึ้นแล้วรวบรวมสมาธิก่อนจะยกปืนขึ้นยิงไปที่ร่างโปร่งใสนั้นอย่างทันทีทันใด เสียงกัมปนาทแผดสะท้านไปทั่วทั้งลาวไพรปีศาจเสือชะงักมันหันขวบมามองพรานหารอย่างเคืองแค้นแต่คมกระสุนที่เจาะผ่านล่างดูเหมือนจะเป็นผลร้ายสำหรับมัน หากหันหน้าเข้าต่อสู้คงไม่แคล้วสิ้นสภาพไปไม่ต่างจากตอนที่ยังมีชีวิตอยู่มันจึงตัดสินใจลอยหวือหายเข้าไปในป่าลึกอย่างรวดเร็ว ตามไปเลยไหมพรานพ่อเลี้ยงสมบูรณ์จะตามไปแต่พรานหารกลับยกมือขึ้นห้าม อย่าเพิ่งตามไปเวลานี้มันกลายเป็นเสือผีไปแล้วหากผีผลามไปตอนนี้คงมีแต่ตายกับตายเอาไว้วันพรุ่งนี้ข้าจะไปตามพรานหนเพื่อนของข้ามาช่วยและจะตามไปปิดวิญญาณของมันให้ได้ มันฆ่าในห้างฝรั่งพ่อเลี้ยงสมบูรณ์เอ่ยเสียงสั่นมองดูส่วนหัวที่ขาดออกจากร่างของนายเควินแล้วขนลุกซู่ วันนี้ภารกิจคงจบสิ้นกันแค่นี้ก่อนให้คนงานกลับไปตามคนมาช่วยเก็บศพกลับหมู่บ้านก่อนเถอะ พานแน่ใจนะว่ามันจะไม่กลับมาทำร้ายชาวบ้าน คืนนี้ตราบใดที่ข้ายังอยู่มันคงยังไม่เสี่ยงปรากฏตัวออกมา นายพรานระบายลมหายใจออกมาแล้วเอ่ยต่อ มันเป็นวิญญาณเสือร้ายข้าเชื่อว่าเร็วๆนี้มันจะต้องหาร่างเสืออาศัยอยู่คงจะไม่ปรากฏตัวในตอนนี้หรอกวางใจได้ พ่อเลี้ยงสมบูรณ์น้ำตาไหลพรากเขามองดูศพชาวบ้านและนายเควินแล้วพลันใจหายภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันรวดเร็วจนตั้งตัวแทบไม่ทันไม่คิดว่าความตายจะอยู่ใกล้เพียงแค่เอื้อมเท่านั้น พรานหาญให้คำมั่นแล้วว่าวันรุ่งขึ้นจะไปตามพรานหนเพื่อนนายพรานที่เก่งกล้าทางไสยศาสตร์ขมังเวทแล้วจะมาช่วยกันหาทางกำจัดเสือผีให้ได้ในเร็ววัน เพราะถ้าหากปล่อยเอาไว้เห็นทีมันคงจะคลุ้มคลั่งไล่ฆ่าชาวบ้านคนอื่นๆไปมากกว่านี้เป็นแน่ และพ่อเลี้ยงเองก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตตนจะมีสภาพเหมือนกับในห้างฝรั่งหรือไม่